ในที่สุดท่านก็ยึดถือเป็นหลักว่าไอ้ความคิด ว่าเป็นตัวตนนั้นมันผิดอันตราย มันเป็นที่เกิดแห่งความทุกข์ เลิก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  ไม่มีการคิด ที่ผิดผิดที่เคล้าเคล้าอย่างนั้นอีกต่อไป จึงสอนให้ดูสิ่งทั้งหลายทั้งปวงโดยนัยยะแห่งอิทัปปัจจยตา เพราะมีสิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้จึงเกิดขึ้นเพราะมีสิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เพราะสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้จึงเกิดเพราะไม่มีสิ่งนี้สิ่งนี้ก็ไม่มี เพราะสิ่งนี้ดับนี้ก็ดับอย่างนี้เรียกว่าอิทัปปัจจยตา ถ้าเห็นอิทัปปัจจยตาแล้วมันก็เห็น สิ่งทั้งหลายทั้งปวงตามที่เป็นจริง ก็ไม่หลงรักไอ้ที่มันหลอกให้รัก มันไม่หลงเกลียดที่มัน ชวนให้เกลียดไม่หลงกลัวที่ชวนให้กลัวไม่หลงโกรธไม่หลงอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง กระทั่งว่า คงที่ เป็นพระอรหันต์แปลว่าผู้คงที่คือไม่เปลี่ยนแปลงไม่หวั่นไหวไม่เปลี่ยนแปลง มี คำแทนชื่อ ไวยพจน์นะพระชื่อพระอรหันต์มากมายหลายสิบคำ แต่คำที่น่า สนใจ อย่างยิ่งเช่นคำว่าคงที่ พระอรหันต์เป็นผู้คงที่ ตาทีตาที เป็นผู้คงที่ คืออะไรมาปรุงให้เป็นอย่างอื่นไม่ได้จิตของพระอรหันต์ เห็นสุญญตาเห็นอนัตตาถึงที่สุดแล้วคงที่อยู่อย่างนั้น เลย ไม่มีอะไรมาปรุงให้โง่ให้หลงยึดมั่นถือมั่นให้เกิดความทุกข์ขึ้นมาได้ เรื่องมันก็จบแค่ที่ว่าจิตมัน เป็นทุกข์ไม่ได้อีกต่อไปอะไรอะไรจะเข้ามาอย่างไรมันก็ ต้อนรับด้วยเช่นนั้นเอง เกิดความยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ก็ไม่มีความทุกข์เรื่องมันมีเท่านั้น ที่เป็นภายในก็ไม่ยึดถือไม่หลงยึดถือต่อไปรูป เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่เป็นภายในก็เห็นจริงจนไม่ยึดถือต่อไป ที่เป็นภายนอกของใครจะเข้ามาอย่างไรมันก็เห็นอย่างเดียวกันมันก็ไม่ยึดถือต่อไป อารมณ์ที่เป็นภายใน ก็ไม่ถูกยึดถืออารมณ์ที่เป็นภายนอกก็ไม่ถูกยึดถือ ก็เลยคงที่ คงที่อยู่ในความว่างจิตอยู่ในความว่างคือไม่ยึดถือไม่จับฉวย ทั้งวันทั้งคืนอยู่ด้วยสุญญตาวิหาร คือความที่จิตว่างจากความยึดถือ ยังมีคำกล่าวว่าแม้อะไรจะผ่านมาก็ยังอยู่ด้วยจิตชนิดนั้นแหละ แม้จะนั่งคุยด้วยแขก นี่พระพุทธเจ้าเคยตรัสเองว่ามีแขก กษัตริย์มหาศาลคฤหบดีมหาศาลพราหมณมหาศาลมาเต็มวัดเต็มมา คุยด้วยมาสนทนาไต่ถามอะไร จิตของตถาคตก็ยังอยู่ในสุญญตาวิหารอยู่นั่นเอง ความดีความประเสริฐมันมีอยู่ที่นั่น ไม่จะต้องทำอะไรทำอะไร จิตก็ยังคงอยู่ด้วยสุญญตาวิหารคงที่ มีพระอริยเจ้า พระอรหันต์เรียกว่าพระอรหันต์ หรือพระตถาคต ผู้คงที่ แล้วนี่คือเรื่องต่างๆที่เกี่ยวกับคำว่าความว่าง ความว่างหรือจิตว่างมันเป็นอย่างนี้ ที่ถ้าว่าเข้าใจผิดก็เป็นจิตว่าง เกณฑ์ให้ไม่รับผิดชอบอะไรเกณฑ์ให้ ไปฆ่าคนแล้วก็บอกว่าจิตว่างอย่างนี้เป็นต้น เป็นคำกล่าวของผู้คัดค้าน ยังหลับหูหลับตา ว่ามันจะให้ผลอย่างนั้น จะไปรวมอยู่ในเหตุผลที่ว่าไม่ให้สอนไม่ให้สอนเรื่องนี้กลัวคนจะเป็นอย่างนั้น กลัวคนจะถือเอาผิดเข้าใจความหมายผิดแล้วก็กลายเป็นเรื่องผิดแล้วก็เรื่องฉิบหายกันใหญ่ มันผิดไม่ได้หรอก ถ้าเป็นเรื่องธรรมะแล้วมันผิดไม่ได้ ศึกษาให้ดีศึกษาอย่างดี มันก็ผิดไม่ได้ แล้วก็ศึกษาอย่าง สันทิฏฐิโก คำนี้สำคัญที่สุดนะจำไว้อย่าลืมว่าสันทิฏฐิโกอากาลิโก สันทิฏฐิโกคือรู้สึกด้วย ใจของตนเอง การศึกษานั้นกระทำไปด้วยความรู้สึกแห่งจิตใจของตนเองรู้สึกสัมผัสด้วยจิตใจเอง ไม่ใช่เชื่อตามพระคัมภีร์ตามคำบอกเล่าตามไม่ ต้องเป็นเรื่องที่ รู้สึกด้วยตนเอง เช่นรู้สึก ว่าเมื่อจิตอย่างไร เราสบายที่สุดคุณลองคิดดู เมื่อจิตของเราเป็นอย่างไรเราจะรู้สึกสบายที่สุดนี่ เอาคนธรรมดาธรรมดาอย่างนี้มาคิดมาตอบปัญหา ถ้ามันไม่โง่เกินไปมันก็ยังตอบได้ว่าเมื่อจิตของเรา ไม่มีอะไรรบกวนไม่มีอะไรปรุงแต่งไม่มีอะไรทำให้ยึดถือ ก็ไปเรื่องเดียวกันว่าเมื่อของเราว่าง จากกิเลสว่างจาก ความยึดถือว่าตัวตน นั่นแหละเวลาที่สบายที่สุด ตั้งต้นเรียนพุทธศาสนากันใหม่โดย การคอยเฝ้าสังเกตดูว่าเมื่อไรจิตเป็นสุขที่สุด จิตไม่มีทุกข์ที่สุด แต่ไม่ใช่สุขอย่างกามารมณ์สุขอย่างนี้สุขอย่างความหมายของนิพพาน นั่นแหละมันเป็นคำที่ลำบากคำว่าความสุข จึงตั้ง คำพูดใหม่ว่าเมื่อไรจิตของเราไม่มีความทุกข์เลยจิตของเราไม่มีความทุกข์เลย ก็จะพอมองเห็นได้ว่าขณะที่มันไม่มี การยึดถืออะไร ที่มันไม่มีความยึดถืออะไรไม่มีกิเลสอย่างไร มันก็ไม่มีความทุกข์นั่นแหละ เรามีไหม ก็จะพบตนเองว่าเรามี นิดนิดหน่อย มีแบบเดียว แล้วมันเป็นจิตที่ยึดถือเรื่อยๆไป ยึดถือได้จากภายในโดยไม่ต้องมีอะไรไปจากภายนอกมันก็ยังยึดถือได้ นั้นจิตนี่มันจึงมีสิ่งยึดถือว่าตัวตน ตลอดเวลาเรียกจะใช้คำว่าตลอดเวลาก็ไม่ผิดนะ เพราะเวลาที่มันว่างมันไม่ยึดถืออะไรนั่น มันมีน้อยมาก อย่างนี้ก็เมื่อหลับนอนหลับไม่ฝันไม่อะไรนะ ไม่มีจิตใต้นึกรบกวนเนี่ยจิตว่างก็มันหลับ แต่คนก็ไม่รู้สึกว่ามีความสุขอย่างไร ก็เลยเป็น ถูกมองเป็นเรื่องธรรมดาเป็นธรรมชาติเลย ถ้ายังไม่หลับยังตื่นอยู่อย่างนี้มันจะเป็นจิตที่ยึดถือเร่ำไป เปลี่ยนจากอันนั้นมายึดถืออันนี้เปลี่ยนจากอันนี้มายึดถืออันนั้น ในบาลีอุปมาไว้ว่าเหมือนกับลิง กระโจนจากต้นไม้ต้นนี้ไปสู่ต้นไม้ต้นโน้นไปสู่ต้นไม้ต้นโน้น ทั้งวันทั้งวันไอ้ลิง มันไม่ได้หยุด มัน มีอะไร ยั่วพาไปดึงไป จิตของปุถุชนก็เหมือนกับลิง มีอะไรต่ออะไรไม่รู้ไม่รู้กี่ร้อยกี่พันเรื่องมาดึงไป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  เปลี่ยนเรื่อยเปลี่ยนเรื่อยเปลี่ยนเรื่อย เลยไม่ได้ มีโอกาสที่จะสัมผัส ความว่าง ตามธรรมดาไม่มีโอกาสที่จะได้ชิมรสของความว่าง ทีนี้จะมาทำสมาธิทำวิปัสสนา ก็ยังทำไม่ได้ ถ้าทำได้มันก็เป็นอันที่แน่นอนว่าก็จะพอใจแล้วก็จะ ทำหนักขึ้นหนักขึ้นจนเป็นความว่างเด็ดขาด ว่างถาวรว่างแท้จริง เมื่อทำวิปัสสนาจะว่างบ้างเป็นขณะขณะที่พอมองเห็นอะไรบ้าง เสร็จแล้วมันก็กลับไปไม่ว่างเสียอีก แต่ว่ามันก็อยู่ที่การทำนะ การทำนั้นมันจริงกี่มากน้อย ถ้ามันถูกต้องมากจริงมากมันก็พอจะมี ความว่าง ให้สังเกตเห็น จนเป็นที่แน่ใจ มันก็เลย เป็นไปทางถูกต้องเป็นไปทางหลุดพ้น จนมันหลุดพ้นได้